อันนี้ครับดูสถานที่พระภิกษุอยู่นะครับ มาสร้างใหม่ครับ ตามที่ผมได้อ่านจากคลิปแรกแล้วครับ สถานที่นะครับ นั่นโรงครัวครับ โรงครัวและห้องน้ำครับ ซ้ายมือพี่เขียว ศาลาอยู่ทางนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูศาลาครับ เป็นที่สัปปายะครับ ใกล้จากหมู่บ้านประมาณ 800 เมตรครับ ดูบรรยากาศนะครับ ดูพระสำนักนะครับ ศาลาครับ โอ้ ที่นี่ต้นบกใหญ่นะครับ ต้นกระบกใหญ่นะครับ ทางเข้ามาก็มีครับ ต้นกระบกใหญ่ครับ ต้นประดู่ครับ ประดู่ ปู่ฤาษีครับ ปู่ฤาษี ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย เบิกเนตรเบิกตา เบิกเนตรลูกหลานสายยานมาช่วย ขออนุญาตเด้อครับปู่เด้อ เบิกเนตรลูกตาสายยานบารมี ช่วยสร้าง เตรียมด้วยนะครับ ชื่อ นี่ครับ พระครูบัวธรรมรักขิต หลวงตาเลิศครับ หลวงตาเลิศ เลิศที่เรื่องสุครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ ศาลามุงหญ้านะครับ ช่วงนี้ ขออนุญาตครับ <laughs> ช่องยูทูบพ่อสมชายคุณศรีครับ ช่องยูทูบพ่อสมชายคุณศรี 2 กับพ่อสมชายคุณศรีนะครับ อันมุงหญ้าแบบโบราณนะครับ นี่ปลูก หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดครับ มาปลูกต้นโพธิ์ นี่นะครับ หลวงพ่อพระราชภาวนาโสภณ เจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬ วัดเซกาเจติยาราม พระราม มาปลูกต้นโพธิ์เป็นปฐมฤกษ์ครับ โอ้ สร้างพระประธานเสร็จแล้วครับ ขออนุญาตเด้อหลวงพี่ <laughs> ช่องยูทูบพ่อสมชายคุณศรีนะครับ สองช่องครับ พ่อสมชายคุณศรี 2 ช่องใหญ่คือช่องพ่อสมชายคุณศรี ช่องเล็กคือพ่อสมชายคุณศรี 2 เปิดศรัทธาญาติโยมครับ มาช่วยครูบาอาจารย์ครับ พระครูสังฆรักษ์ ยังนะ กีรัตน์ จำบ่ได้แล้ว จำได้แต่หลวงพี่ทิวเนาะ ดูนะครับ หลวงพี่พากันจำวัดอยู่พี้เลยบ่ครับ ยามคืน อ๋อครับ <laughs> แม่นหลวงพี่เที่ยวบ่ขี่รถตู้ออกไปนี่
บ่ครับ หลวงพี่เที่ยวมันขี่รถเก๋งครับ มาสด้า
อ๋อ
ไปช่วงเที่ยงครับ
บ่ ไปช่วงเที่ยงบ่
ครับ ไปประชุมครับ
อ๋อ มาจากไปนั่นแล้ว มาจากกุฏิเพิ่นอยู่วัดอรัญนี่แหละ อรัญญานี่แหล้ว <laughs> ไปเติมพลังอยู่หั่นแหล้วผมก็ได้ <laughs> อันซุมอันแม่ตู้อยู่หั่นนะ ไปเด้อ หากินกาแฟเด้อเนาะ พิมพ์เดียวกันกับอันอยู่หน้ากุฏิเพิ่นเลยเนาะ หลวงพ่อนี่แหม หลวงพ่อประธานนี่ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องพ่อสมชายคุณศรี กับช่องพ่อสมชายคุณศรี 2 ด้วยนะครับ สองช่องครับ จริงทั้งสองช่องครับ ดูพระประธานครับ ยิ้มอย่างมีความสุขเลยครับ ยิ้มแบบเมตตาครับ เท่านี้นะครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ